กรณีเรื่องของความคืบหน้านะคะคดีบังคับโทษคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
แล้วคนที่คิดแผนการนี้หัวขบวนเป็นหมอซะด้วย
ปปช
ล่า
มีมติชี้มูลความผิดนายอนุรักษ์กรณีเรียกรับเงินจำนวนห้าล้านบาทจากนายศักดาวิเชียรศิลป์
ในยุคที่โลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยเองก็ไม่อาจหลุดพ้นจากกระแสการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ แต่ภายใต้ความพยายามจะก้าวไปข้างหน้า กลับยังมีเงามืดที่ฉุดรั้งการพัฒนาของประเทศ นั่นคือปัญหาคอร์รัปชันในระบบราชการ มันเป็นอุปสรรคที่ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของคนบางกลุ่ม แต่ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนทุกคน และบั่นทอนเศรษฐกิจของประเทศอย่างเงียบงัน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงต้นตอของปัญหา พฤติกรรมแบบไหนที่เราอาจมองข้ามไป ผลกระทบที่คุณอาจไม่เคยรู้ ประเทศอื่นเขาทำกันอย่างไร เพื่อให้หลุดพ้นจากวงจรนี้ และไขคำถามสำคัญที่ว่า แล้วประเทศไทยจะก้าวสู่อนาคตที่โปร่งใสและยั่งยืนได้อย่างไร ถ้าอยากให้เรื่องเดินเร็วก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือให้เขาหน่อย คำพูดแบบนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจเคยเจอมากับตัวเวลาไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการขอใบอนุญาต ต่อทะเบียน หรือยื่นเอกสารอะไรก็ตาม ทั้งที่ความจริงแล้ว ทุกอย่างควรดำเนินไปตามขั้นตอน และเป็นสิทธิที่ประชาชนทุกคนควรได้รับอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นการช่วยแบบมีเงื่อนไข โดยหลายคนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาในบ้านเรา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันคือการคอร์รัปชัน เป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เรียกเก็บเงินใต้โต๊ะ นักการเมืองที่เอาเงินภาษีไปใช้ส่วนตัว หรือแม้แต่บริษัทเอกชนที่ติดสินบนเพื่อให้ได้งานหรือผลประโยชน์ที่ตัวเองไม่ควรได้รับไปแบบไม่แฟร์กับคนอื่น การเรียกรับสินบนไม่ได้เกิดจากความโลภของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น แต่มันฝังรากลึกในระบบของวัฒนธรรมที่ถูกหล่อหลอมมานาน ระบบราชการที่เต็มไปด้วยขั้นตอนซับซ้อน เอกสารมากมาย กฎระเบียบที่ไม่ชัดเจน แถมอำนาจก็ไปอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คน มันจึงเปิดโอกาสให้เกิดช่องทางลัดสำหรับคนที่อยากให้เรื่องของตัวเองเดินหน้าได้อย่างง่ายและรวดเร็วขึ้น นอกจากระบบที่เอื้อแล้ว สังคมไทยยังมีวัฒนธรรมอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึก ใครที่รู้จักคนที่อยู่ในหน่วยงานรัฐก็เหมือนมีแต้มต่อ ใครมีสายตรง หรือพี่ๆข้างในก็ยิ่งได้เปรียบการใช้เส้นสายจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่กลายเป็นทางหลักที่หลายคนเลือกใช้โดยไม่รู้สึกผิด เพราะคนอื่นก็ทำกันแบบนี้เหมือนกัน สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการลงโทษที่ไม่เด็ดขาด หลายคดีโกง ถูกเปิดโปง แต่จบลงด้วยการย้ายตำแหน่ง พักงาน หรือเงียบหายไปโดยไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน เมื่อการโกงลงเอยแค่ถูกจับได้ แต่ไม่ถูกลงโทษอย่างจริงจัง ความเกรงกลัวต่อบทลงโทษจึงลดลง หลายคนไม่มองว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา กลับคิดว่าก็แค่ทำตามระบบที่มันเป็นอยู่เท่านั้นเอง ความคิดแบบนี้ยิ่งตอกย้ำให้การจ่ายใต้โต๊ะกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน เหมือนค่าธรรมเนียมเงียบๆที่ต้องจ่ายเพื่อให้เรื่องไปไว ไม่ต้องติดอยู่ในกองเอกสารที่ไม่มีวันจบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะเงินลงทุนจากต่างชาติเริ่มลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลในรายงาน World Investment Report ปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสาม การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาในไทยนั้นลดลงเป็นอย่างมากจากประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ สามจุดหก แสนล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง เหลือเพียงประมาณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสาม คิดเป็นสัดส่วนที่ลดลงมากถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียงปีเดียว นอกจากนี้ข้อมูลจากธนาคารโลกเคยประเมินว่าการทุจริตทำให้เศรษฐกิจโลกสูญเสียมากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประมาณ สองจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือราวๆ แปดสิบสี่ ล้านล้านบาท ซึ่งตัวเลขนี้ถูกใช้เป็นฐานในการอ้างอิงของหลายองค์กร สำหรับประเทศไทย นายมานะนิมิตมงคล เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันของประเทศไทย ระบุว่าแต่ละปีประเทศไทยเสียหายจากคอร์รัปชันราว ห้าแสนล้านบาท จากการโกงหลวง ขโมย หรือยักยอกเงินหลวง ฉ้อราษฎร์ รับสินบน ส่วย แป๊ะเจี๊ยะ ค่าวิ่งเต้นล้มคดี ค่ามองไม่เห็น ค่าซื้อขายตำแหน่ง และค่าอื่นๆอีกมากมาย หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น จะพบว่าเงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทที่สูญเสียไปนี้ สามารถนำมาใช้ในการจัดสรรงบประมาณให้กับกระทรวงสำคัญของไทยได้หลายแห่งพร้อมๆกัน จากข้อมูลงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบสูงสุด ห้า อันดับแรก คือ กระทรวงการคลัง สามจุดเก้า แสนล้านบาท กระทรวงศึกษาธิการ สามจุดสี่ แสนล้านบาท กระทรวงมหาดไทย สองจุดเก้าสี่ แสนล้านบาท กระทรวงกลาโหม สองแสนล้านบาท และกระทรวงคมนาคม หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาท จะเห็นได้ว่าสามารถนำเงินที่สูญเสียไป ห้าแสนล้านบาท จากปัญหาคอร์รัปชันกลับคืนมาได้ ประเทศไทยจะสามารถจัดสรรงบประมาณให้กับกระทรวงใหญ่ๆได้ พร้อมกัน สองถึงสาม กระทรวงต่อปีเลยทีเดียว ซึ่งความเสียหายที่กล่าวมานี้ยังไม่รวมความเสียหายทางอ้อมที่กัดกร่อนสังคมไทย เช่น การลงทุนต่างชาติหนีหาย เพราะกลัวความไม่ชัดเจนของระบบราชการ ต้นทุนธุรกิจเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้น ประชาชนใช้สินค้าและบริการของรัฐในราคาแพงเกินจริง แต่คุณภาพไม่ดี อีกทั้งรัฐยังต้องใช้เงินมหาศาล แก้ปัญหายังไม่รู้จบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรียกว่าต้นทุนซ่อนเร้น มันฝังอยู่ในระบบเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น โดยผู้ประกอบการต้องการเงินไว้เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายพิเศษหรือใต้โต๊ะเพื่อให้เรื่องเดินหน้าได้อย่างเร็วขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เอส เอ็ม อี หลายเจ้าต้องรอใบอนุญาตหลายเดือน ระหว่างนั้นคู่แข่งก็เปิดตัวกวาดลูกค้าไปหมด บางรายเสียโอกาสจนต้องปิดธุรกิจทั้งที่แค่เรื่องขอใบอนุญาตควรเสร็จในไม่กี่วัน สุดท้ายต้นทุนเหล่านี้ก็ถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภคในรูปแบบราคาสินค้าและบริการที่สูงขึ้น หรือแม้แต่คดีการทุจริตที่เกิดขึ้นในไทย อย่างคดีในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พบเงินสด สิบสอง ล้านบาทในคอนโดของอดีตที่ปรึกษา กสทช ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าอาจเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจโดยมิชอบ หรือคดีการเรียกรับเงินจากผู้รับเหมาก่อสร้าง อาคารของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง ที่มีผู้เกี่ยวข้องมากถึง เจ็ดสิบหก ราย และอยู่ระหว่างการดำเนินคดีโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ คดีเหล่านี้เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งที่แสดงให้เห็นว่าการใช้อำนาจในทางที่ผิดเกิดขึ้นได้ในทุกระดับไม่ใช่แค่เบื้องบน แต่ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ยังมีหลายประเทศพิสูจน์ให้เห็นว่าระบบที่โปร่งใสเข้าถึงง่าย และลดการใช้อำนาจตามอำเภอใจนั้นเป็นไปได้จริง ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า e-Government สิงคโปร์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน หน่วยงานภาครัฐที่นี่เริ่มพัฒนาระบบบริการออนไลน์มาตั้งแต่ปลายยุค เก้าสิบ และยังไม่หยุดพัฒนา ปัจจุบันประชาชนสามารถยื่นภาษี ขอใบอนุญาต หรือเข้าถึงข้อมูลสำคัญต่างๆ ได้จากมือถือภายในไม่กี่นาที การพบปะระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนจึงลดลง ทำให้โอกาสเรียกรับสินบนก็ถูกจำกัดไปด้วย เพราะทุกขั้นตอนถูกเก็บบันทึกและสามารถตรวจสอบได้ อีกหนึ่งประเทศต้นแบบอย่างเอสโตเนีย ประเทศเล็กริมทะเลบอลติก ที่กลายเป็นผู้นำระดับโลก ด้านรัฐบาลดิจิทัล พวกเขาประกาศใช้แนวคิด Digital First Government โดยให้บริการภาครัฐเกือบทั้งหมดกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านระบบออนไลน์ ประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์เข้าสู่ระบบกลางที่เรียกว่า X-Road ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานทั้งประเทศเข้าหากันแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบริษัททำธุรกรรมธนาคาร หรือแม้แต่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ก็ทำได้อย่างสะดวก เทคโนโลยีจึงไม่ได้แค่ช่วยให้การบริการรวดเร็วขึ้น แต่ยังปิดประตูไม่ให้คอร์รัปชันเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ไม่สามารถบิดเบือนหรือลัดขั้นตอนโดยไร้ร่องรอยได้อีกต่อไป สิ่งที่สำคัญคือ ระบบบังคับให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ลดอำนาจการใช้ดุลพินิจที่เคยถูกใช้เป็นช่องทางในการเรียกรับผลประโยชน์ ผลลัพธ์จึงไม่ใช่แค่ความสะดวก แต่คือความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ สิงคโปร์เคยติดอันดับต้นๆของโลก ในรายงานความง่ายในการทำธุรกิจ ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นศูนย์กลางการเงินระดับภูมิภาค ส่วนเอสโตเนียกลายเป็นแหล่งบ่มเพาะสตาร์ทอัพด้วยระบบราชการที่รวดเร็ว ต้นทุนต่ำ และปลอดภัยจากการแทรกแซง บทเรียนสำคัญจึงไม่ใช่การติดตั้งเทคโนโลยีแล้วปัญหาจะหมดไปทันที แต่หากมีเจตจำนงทางการเมืองที่จริงจัง กฎหมายรองรับ และวัฒนธรรมองค์กรที่ยึดมั่นความโปร่งใส e-Government จึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง โดยไม่ต้องรอให้เกิดคดีทุจริตก่อนถึงจะจัดการ แต่เราสามารถป้องกันปัญหาได้ตั้งแต่ต้นทาง ด้วยการทำให้ทุกขั้นตอนของราชการ เป็นระบบที่ตรวจสอบได้และโปร่งใส ลดโอกาสแทรกแซงหรือเรียกรับผลประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ประเทศไทยจะรู้ดีว่าคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่ฉุดรั้งการพัฒนา แต่การเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังยังไม่เกิดขึ้นในวงกว้าง ด้วยสาเหตุสำคัญมาจากอุปสรรคหลายด้านที่ซับซ้อน ทั้งวัฒนธรรมองค์กรที่ขาดการเปิดเผย ขาดการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และบางครั้งขาดความตั้งใจจริงจากผู้นำหรือฝ่ายการเมืองในการผลักดันมาตรการการแก้ไข นอกจากนี้ระบบกฎหมายและการบังคับใช้ยังมีข้อจำกัด โดยการลงโทษผู้กระทำความผิดที่ยังไม่เด็ดขาด ระบบตรวจสอบภายในที่ยังไม่เข้มแข็ง รวมถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่บางรายมีส่วนเอื้อประโยชน์ให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมาย เช่น การเปิดช่องให้ชาวต่างชาติทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวได้ โดยไม่มีใบอนุญาต การใช้วีซ่าท่องเที่ยวเพื่อแฝงตัวมาทำงาน หรือแม้แต่การปล่อยให้มีบริการที่พักระยะสั้นผิดกฎหมายในพื้นที่ท่องเที่ยว โดยไม่มีใบอนุญาตโรงแรม รวมถึงไม่ผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยด้านสุขอนามัยและภาษีอย่างชัดเจน แต่กลับสามารถดำเนินกิจการได้ เพราะขาดการบังคับที่จริงจัง ทั้งหมดนี้เป็นข้อจำกัดสำคัญที่ทำให้ปัญหายังคงอยู่ การเปลี่ยนแปลงจึงไม่อาจพึ่งพาเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย รัฐต้องสร้างระบบราชการดิจิทัลที่ยึดหลักความชอบธรรม ตรวจสอบได้ พร้อมเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ ภาคธุรกิจต้องร่วมมือกันไม่จ่ายสินบน และประชาชนต้องมีส่วนร่วมตรวจสอบ เปิดเผยข้อมูล และกล้าที่จะเรียกร้องความยุติธรรมในสังคม การเปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ จะช่วยให้ผู้ที่พบเห็นการทุจริตกล้าร้องเรียน โดยไม่ต้องกลัวผลกระทบใดๆ นอกจากนี้การสนับสนุนคนดีให้เติบโตในระบบราชการจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับองค์กร สุดท้ายความสำเร็จของการแก้ปัญหานี้จะเกิดขึ้นได้ เมื่อทุกฝ่ายร่วมมือกันสร้างสังคมที่ไม่ยอมรับความไม่ชอบธรรม เป็นสังคมที่ใสสะอาด น่าเชื่อถือ หากปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้สะสมและกลายเป็นเรื่องปกติ ประเทศไทยอาจกำลังเดินสู่ภาวะที่นักวิชาการเรียกว่ารัฐกบต้ม จากสภาพที่ปัญหาเชิงโครงสร้างกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับถูกมองข้ามจนสังคมเริ่มชินชา และไม่รู้สึกถึงภัยอันตรายอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการผูกขาดทางเศรษฐกิจ ระบบราชการที่ไร้พลัง และพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว โดยละเลยประโยชน์สาธารณะ ล้วนเป็นสัญญาณเตือนว่าหากเราไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงการก้าวสู่ภาวะรัฐล้มเหลวในอนาคตได้ ถึงเวลาที่รัฐบาลต้องทำให้การปราบปรามการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ รวมถึงคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพใด วงการใดต้องช่วยกันปราบปรามให้ถึงที่สุด อย่าเพิกเฉยทำเป็นทองไม่รู้ร้อน เมื่อพบเห็นการทุจริตเด็ดขาด เพื่อให้การใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์เป็นประโยชน์ต่อประเทศ และคนไทยอย่างเต็มที่ ล้างภาพลักษณ์ที่เลวร้าย ยกระดับการพัฒนาประเทศ และดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ เมื่อความซื่อสัตย์กลายเป็นเรื่องธรรมดา ประเทศก็พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างโปร่งใสและยั่งยืน ขอบคุณที่ดูมาจนจบ และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเรา รวมถึงแบ่งปันข้อมูลดีๆกับเราเสมอมา ถ้าคุณชอบเนื้อหาของเรา เรายังมีหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ